คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่มีเจตนาชี้แนะนำใดๆ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น นำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ชีพจะแฝงตัวมาเยอะมากนะคะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เป็นแม่นรินเป็นน้องเนทนะคะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์แล้วก็โกหกพอโอนเงินเข้าไปนะคะทุกคนจ๋านี้สั่มนี้จ่อยติดต่อไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเด้อไปที่ลิงก์ด้านล่างห้องเจเล็กวันนี้มหกรรมอีกแล้วคือเพจปิดการคนดูห้าร้อยสามสิบคน คนดูห้าร้อยสามสิบคนกับวัน รัฐบาลลาวและคืนหมาหอนนะคะเพราะฉะนั้นแล้วทุกคนจ๋าขอให้ช่วยแชร์คนละหนึ่งแชร์หน่อยค่ะขอให้ช่วยแม่นรินแชร์คนละหนึ่งแชร์หน่อยค่ะเพราะว่าถ้าไม่แชร์นี่คือเพจปิดกั้นหนักเลยถ้าไม่แชร์เพจปิดกั้นหนักมากๆเลยนะคะเมื่อกี้แม่นรินไปขึ้นอีกเพจหนึ่งนะคะยังไม่ได้เลยคนดูห้าสิบ อีกเพจหนึ่งคือคนดูห้าสิบนะคะทุกคนจ๋าไม่ได้เลยนะคะบุญแล้วบุญอีกแล้วแต่วันเป็นวันๆจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะทุกคนแชร์เพิ่มคนละหนึ่งแชร์ใครยังอยากตามแนวทางรัฐบาลไทยรัฐบาลลาวอยู่พี่ณัฐชาสวัสดีค่ะคนละหนึ่งแชร์และไปที่ห้องเจ๊เล็กบอกแอดมินด้วยนะคะว่ามาจากไลฟ์สดแม่นรินรัฐบาลไทยแม่นรินก็อยู่ในห้องเจ๊เล็กนะคะหรือว่าถ้าใครยังไม่เห็นนะคะแนวทางแม่นรินดูได้ที่หน้าเพจแม่นรินโพสต์ไว้แล้วนะคะรัฐบาลไทยนะคะรัฐบาลไทยนะคะวันนี้นะจ๊ะทุกคนกับลาวพัฒนาห้าร้อยคนตรงนี้ช่วยแม่นรินหน่อยขอคนละหนึ่งแชร์ถือว่าเป็นแชร์เปิดทรัพย์เปิดโชคเปิดลาภเปิดบารมีให้ตัวเองแม่นรินลงไลฟ์แล้วค่อยลบแชร์ก็ได้นะคะเพราะงั้นจะหาแนวทางกันไม่เจอจริงๆนะคะพี่หมวยสวัสดีค่ะพี่ปวีนาสวัสดีนะคะทุกคนจ๋าแชร์แล้วกลับขอบพระคุณนะคะใครที่แชร์แล้วขอบคุณมากๆเลยนะคะส่วนใครที่ยังไม่แชร์นะคะขอนะคะขอหนึ่งแชร์นะคะเพื่อเปิดทรัพย์เปิดโชคเปิดลาภเปิดบารมีให้ตัวเองกับห้องเจ๊เล็กนะคะที่สำคัญแอดมินห้องนี้ตอบไวสุดๆใครติดปัญหาใครติดปัญหานะคะทุกคนจ๋าใครติดปัญหาการโดนนะคะใครติดปัญหาการ ใครติดปัญหาการโดนโกงห้องนี้ไม่มีแน่นอนนะคะการันตีพร้อมถูกโฉลกการันตีพร้อมถูกโฉลกนะคะทุกคนจ๋าในห้องที่ลิงก์ด้านล่างทุกคนห้องเจ๊เล็กอยู่แล้วกดหนึ่งพิมพ์สัญลักษณ์ปังแน่นอนค่ะวันนี้สุดความสามารถแต่จะมาไหมรอลุ้นกันทุกคนแต่จะมาไหมรอลุ้นกันนะคะทุกคนจ๋าอย่าเล่นหนัก อย่าเล่นหนักค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะว่าแม่นรินก็เป็นคนธรรมดานะคะไม่ใช่เทวดานะคะถ้าจะให้หวยเข้าทุกรอบก็เป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วนะคะนี่ขนมผิงก็ตัวปลอมขนมผิง ขนมผิงนอนนะคะขนมผิงนะคะเข้ากูโบนะคะขนมผิงเข้ากูโบนะคะจะมาปักลิงอะไรเนี่ย ไม่จะมา
แชร์แล้ว
ปักลิงจังใดเดี๋ยวนี้ยังว่าของเจเล็กของเจเล็กแอดมินห้องเจเล็กน่ารักนะคะ ทุกคนจ๋าหมดปัญหาทุกอย่างลิงก์ด้านล่าง ใครคลิกไม่ได้เข้าไปคลิกใหม่ที่หน้าเพจแม่นลินปักลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ ตรงนี้จิ้มเลยและให้ทุกคนบอกเลยนะคะ ว่ามาจากไลฟ์สดแม่นลิน อยู่ห้องไหนไม่ทันอยู่ห้องเจเล็กรับรองว่าทันแน่นอน ฟังอีกครั้งหนึ่งอยู่ห้องไหนไม่ทัน รับรองว่าอยู่ห้องเจเล็กทันแน่นอนนะคะ เพจปิดกั้นแบบนี้ทุกคนจ๋าคนละหนึ่งแชร์เป็นน้ำจิตน้ำใจถือว่าช่วยแม่นลินกับน้องเนทช่วยแม่นลินกับน้องเนทในการเปิดเพจนะคะ เพจปิดกั้นในวันรัฐบาลไทยนะคะ ปวดหัวเลยนะคะ ทุกคนจ๋าวันนี้ให้ทุกคนโชคดีเฮงๆ ปังๆรวยๆ กับห้องเจ๊เล็กเลยนะคะ แนวทางลงในห้องแล้วนะจ๊ะใครยังไม่ได้รอแอดมินนิดนึง แต่ทันแน่นอนเพราะว่าในห้องนี้ตอบไวสุดๆเลยนะคะ